สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่หนูก็พามาชมคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับที่ใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียวนะครับอยู่ถนนราชพฤกษ์มหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยนนทบุรีนะครับนั่นก็คือ one cc Cafe and Craft Beer นะครับที่นี่เขาก็ มีเนื้อที่2ไร่นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีทั้งคาเฟ่มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มและที่สำคัญเขามี craft beer นะครับจุดเด่นของเขาคือมี craft beer และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังสามารถกางเต็นท์ฝึกซ้อมได้หรือพักได้นะครับนี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ข้างๆของคาเฟ่เขานะครับก็มีบรรยากาศร่มรื่นชิลๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยเขามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตรงด้านหลังนะครับข้างๆของเขาก็จะจัดมุมน่ารักน่ารักไว้ให้ นั่งชิลๆอากาศดีๆก็นั่งอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับเรามาดูห้องน้ำสำหรับผู้ที่จะมากางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ที่นี่ก็มีพอสมควรได้ประมาณ10กว่าหลังได้นะครับแต่ว่าก็ต้องจองนะครับเพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้รับจำนวนคนเยอะมากนี่เรามาดูห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำที่แบบอาบน้ำได้1ห้องนะครับพร้อมกับชักโครกนะครับน้ำแรงมีน้ำอุ่นนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ loft นะครับก็ปลอดภัยนะครับสะอาดมากเลย ส่วนอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่ เราเข้าปกติอาบน้ำไม่ได้นะครับก็มี2ห้องติดกันนะครับ ชายหญิงก็ใช้ได้นะครับที่นี่ก็เป็นบรรยากาศเหมือนกับว่า เรามา บ้านพักที่มีเนื้อที่สวยๆร่มรื่นนะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยของการที่เราพาชมห้องน้ำก็ถือว่า โอเคเลยแล้วก็ยังมีซิงค์ล้างมือเนี่ยตรงนี้นะครับคือไฮไลท์ของเขาที่ร้านเขาอยากจะให้ทุกคนมาชิมนะครับเป็นเบียร์คราฟต์เบียร์สดเป็นเบียร์เยอรมันมีหลายหลากเบียร์มากเป็น 10-20 ชนิดเลยจะแบบมาให้ทดลองเป็นช็อตๆดื่มฟรีก่อนที่จะตัดสินใจสั่งนะครับตรงเนี้ยเขาแบบ แนะนำเลยว่าสายเบียร์คอเบียร์ห้ามพลาดเพราะว่ามันสดมาก นี่ก็คือบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์นะครับก็เป็นหญ้าสีเขียวนะครับแล้วก็มีตรงกลางเป็น บ่อปลาคาร์ฟมีต้นไม้ใหญ่นะครับตรงนี้เราก็นั่งปิ้งย่างทำกับข้าวได้เนี่ยหญ้าก็กรีนสวยมากนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นทีเดียวอันนี้ก็เหมาะสำหรับ นัก camper มือใหม่ก็ได้หรือมือเก่าก็ได้แต่ส่วนมากเนี่ยตรงเนี้ยเหมาะสำหรับพวกที่ยังไม่ กล้าไปต่างจังหวัดหรือไปเขานู่นนี่นั่นมาฝึกทดลองกางก็ได้นะครับที่นี่ พี่นุชเขาใจดีมากนะครับเจ้าของร้านก็คือว่า เขาสามารถให้เรากางเล่นได้นี่เรา
เมื่อกี้เราก็ตอก เจ้าสมอบกกับ ground sheet แล้วเนาะ ก็เนี่ยเอา inner เต็นท์ออกมา นี่คือมุ้งส่วนอันนี้ก็จะเป็น flysheet คลุมเต็นท์ เขาก็จะมีเสาให้ นี่ เสาของเขาก็กางง่ายๆนะครับเพราะว่า มันก็เป็นอลูมิเนียมที่แบบว่ามีแบบเนี่ย ผู้หญิงกางได้สบายๆเนี่ย เขาจะมีอลูมิเนียมกับสลิงยึด แค่นั้นเองเนี่ย มีสองเสาเท่าแรกเลยนะฮะมาดูตรงนี้นี่ จุดเนี้ย เราก็ใส่ด้านหนึ่งเขาจะมีรูให้ใช่ไหมครับ นี่มีรูให้เรียบร้อย ได้หนึ่งด้านละ เกี่ยวกึ๊บ ก็ได้ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน หน้าเต็นท์ตรงกลางเนี่ย ขึ้นมาเกี่ยวนี่เริ่มจะเป็นจั่วแล้วใช่ไหม รุ่นนี้เขาก็ดีคือนี่ เขาก็ใช้ แบบเกี่ยว ล็อก ล็อก ล็อกอย่างนี้ เนี่ยตามที่เขามีให้เลย แค่นี้เองเราขยับหน้าเต็นท์เราอยากจะเอาหน้าเต็นท์มาฝั่งนี้นะครับเพื่อ ให้ ground sheet มัน รองรับ flysheet เนี่ย flysheet ก็ประมาณนี้ ไอ้ด้านสังเกตด้านนี้นะครับที่มันมีด้านที่ให้ลมเข้าเนี่ยลม flow เข้าเนี่ย มันจะอยู่ด้านข้างอันนี้หน้าเต็นท์นะครับ ไอเนี่ยเราหันข้างไป มันจะอยู่ด้านข้างทั้งสองด้านจะมี เขาเรียกว่าจะมี terrace บังแดดด้านหน้าไอประตูหลังก็จะมี แบบนี้เหมือนกันเข้าออกได้สองประตูนะ แต่ข้างหลังจะไม่มี terrace ข้างหลังก็จะเป็นการเข้าออกอีกแบบหนึ่ง นี่ให้สังเกตถ้าเราทำถูกก็คือเรียกง่ายว่า ไอ้ข้างๆนั่นน่ะเป็นข้างลมเข้าเนี่ยก็อยู่ด้านข้างหรือโลโก้ Naturehike เนี่ยอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ไม่ยากอะไร นี่ มันก็จะประมาณนี้ แต่เขาจะไม่มีเสา เขาจะไม่มีเสาให้เรากาง terrace ต้องซื้อเพิ่มเสาแบบเนี้ย ใช่ไหมเขาไม่ให้มาให้แค่ตรงนั้นมา แต่ถ้าเราไม่เอาเราก็พับเก็บเดี๋ยว อีกจุดหนึ่งพอเรากาง flysheet คุมเต็นท์เสร็จตัวนี้เขามีตัวแป๊ก นี่เราก็เสียบได้ นี่จะรูดให้มันอีกนิดนึงก็ได้ นี่อันนี้ประตูหลังที่บอกเข้าออกได้สองด้าน เหมือนกัน ก็มีซิป เนี่ย แต่ถ้าเรา เนี่ยไม่อยากจะให้มันร้อนตอนที่เราจะ open เราก็สามารถเดี๋ยวค่อยม้วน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 มันก็เป็นทางเข้า ข้างหลังเข้าออกได้สองทาง ที่เป็นกันสาดเราก็ม้วนม้วนเก็บ เราก็ม้วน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  ก็เก็บขึ้นมาแบบนี้ เป็นเต็นท์ที่ขนาด2เมตร20 2เมตร20คูณ ความสูงก็135ถือว่าสำหรับผมเนี่ยสูง175เนี่ยสบายมากนอน2คนนี่โอโถ โอเค ตรงนี้ มันก็จะเป็น ดึงสามารถบังฝนได้ โอเค พอเรากางทั้งหมดได้เราก็มาดึงสมอให้เต็นท์มันดึงตึงสวยหน่อยนะฮะเนี่ยตรงนี้เขาก็มีให้ดึงหน่อย เต็นท์ P4 ของ Naturehike นะครับแล้วเราก็มาซ้อมกางแบบว่าไม่โปรนะครับเป็นการหัดกางครั้งแรกมั่วๆอาจจะไม่สวย
ข้าวกัน
ดูเมนูนะครับ
เมนูทานเล่น อันนี้สเต็ก พี่อยากกินไส้กรอก พี่อยากกินสปาเกตตี้
เชิญเลยครับ
สปาเกตตี้ สลัดไก่กรอบ สามอย่างนะคะ สลัดไก่กรอบ ซอสเลมอน ทอดมันกุ้ง ไม่มีในเมนู แต่มีในเพจ
นะฮะ
แล้วก็
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
เบคอน
แห้งเบคอนไส้กรอกนะคะ
น้ำเปล่าให้ด้วย
เมนูน้ำเอาอะไรคะ
เพื่อน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ให้
นะคะ
น้องบอกว่าจำได้ไม่ได้สั่งร้อยอย่าง เดี๋ยวไว้มาเจอกันตอนค้างนะจ๊ะ โอเคขอบคุณมากครับ
นี่เรากำลังรออาหารอยู่นะคะ หลังจากที่ เรากางเต็นท์มา แล้วก็ ถึงเวลา
ไม่ใช่เรากลางครับพี่ธนูกลางคนเดียวครับเราแค่เป็นกำลังใจ
เราเป็นคนลุ้นนะคะ <laughs> เราก็ลุ้นไปแล้วนะคะว่าการกางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะ ได้อาหารนะคะ วันนี้เราสั่ง3เมนูนะคะ
รอแค่ตอนช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วง
ถึงเวลากินมันคือเวลาเรา
เราถนัดใช่ไหม
หิวแล้ว
ช่วงนี้ชาว
ลุ้นจนหิว
FC จะเห็นน้องพิมฟ้า <laughs> อิ่มเอิบขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่เห็นมาหลายปี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอน้องมา เป็นปีแล้วนะคะ
ไม่ได้เป็นปีสิ ก็เพิ่งรีวิวนี่ไปนะดิสนีย์อ่ะ
โอ้ดิสนีย์ก็หมายความว่า
เดือนเดียวเองค่ะ
อ๋อเดือนเดียว
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ทรงผมอีกี้นะคะ มันก็จะได้เป็น
ชีขี้เหรอ
อีกี้กับอีขี้
อ๋ออีกี้นะฮะไม่ใช่อีขี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวรออาหารแล้วเดี๋ยว
จริงแล้วก็จะเป็นแบบว่าแนวแนว อีคิอีคือนะคะ
แนวเจ็บๆนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้าที่เรามาลอง test ที่กางเต็นท์กันนะ test ก่อนเพราะเรามือใหม่แต่วันเนี้ยเดี๋ยวให้น้องพิมฟ้าเขารีวิวอาหารของคาเฟ่นี้ว่าอร่อยไหม
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ โอเคค่ะ
ผมมันไม่ <laughs> เร็วๆแบบไม่โทษ มันไม่ยอมเก็บหูผมโทษค่ะ
มันก็จะบังหน้า
จะให้เห็นหน้ามันไม่เห็นอะไรเลย
อะไรเดี๋ยวเอียงข้างเลย
ไม่เอียงไม่เอียงอย่างนี้ก่อนอ่ะอย่างนี้ก่อน
ตอนนี้นะคะ เมนูอาหารเนี่ยที่เราสั่งไป 3 จานเราได้มา 2 อย่างนะคะ นี่เป็นสปาเกตตี้ พริกแห้งไส้กรอกและเบคอนนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยเห็นควันไหมคะ อันนี้ อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูหน้าเผ็ดเลยค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นออเดิร์ฟกุ้งค่ะ โอ้กุ้งตัวเท่าไหนเดี๋ยวไปควานหากันนะคะ <laughs> ดูท่าจะเป็นก้อนใหญ่ๆได้เลย นี่ค่ะ
ขาดอีกกี่เมนูครับ
ค่ะอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็น สลัดไก่กรอบซอสเลมอนค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่า จะน่ากินขนาดไหน สลัดไก่กรอบซอสเลมอนนะคะ โอ้น่าทานเลยค่ะ ขอไปทานก่อนนะคะ
เราค่อยๆเก็บไปทีละอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออย่างสุดท้ายนะครับ น้องพินฟ้าก็เริ่มจะเก็บนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงรสชาตินะฮะ ดูจากจานก็รู้นะฮะ เพราะเรา เธอมาช่วยยืนถ่ายกลางเต็นท์เหนื่อยนะ เรื่องกินก็ขอให้บอกเลยนะ นี่ครับพี่นุชเราก็ <laughs> ยังม่วนอยู่คนเดียวนะครับ สาวแก่งแห่งซอยนี้นะฮะ ทำเอง คนเดียวเลย นี่ก็ยังมี เดี๋ยวอิ่มเสร็จเราก็จะให้เธอไปทำงานนิดหน่อยนะ ให้เธออิ่มก่อนนะฮะ
นอนโชว์อะ
นอนอืดเลยนะฮะ งาม
อืม